สวยเซ็กซี่อั้มพัชราภาช็อตนี้เพิ่มองศาความร้อนสุดๆ ทำใจสั่นรัวเลยทีเดียว อั้มพัชราภาลุคนี้เซ็กซี่มองดูเผินๆ ดูสวยเสน่ห์ดึงดูดมากๆ แต่มองชัดทำเอาใจสั่นรัวเลยทีเดียว นางเอกสาวซุปตาอั้มพัชราภา ไม่ว่าจะอยู่ในลุคไหนๆ ก็โดนใจแฟนคลับไปหมด ก่อนหน้านี้เธอได้โชว์หุ่นสุดปังในชุดออกกำลังกาย พร้อมกับเอวบางเฉียบ ได้เห็นตัวเลขแล้วอยู่ที่ ยี่สิบสาม ทำเอาสาวๆหลายคนร้องฮือกันดังๆเลยทีเดียว เพราะเป็นเอวในฝันที่สุด ล่าสุดอั้มปล่อยทีเด็ดลุคเซ็กซี่กับเสื้อแหวกอก ที่สวยและดึงดูดสายตามากๆ เพราะอั้มจัดเต็มสุดๆ มีเพียงผมยาวสวยสวยเก๋ที่มาเพิ่มองศาความร้อนให้กับภาพช็อตนี้ ซึ่งภาพดังกล่าวแฟนคลับแห่กดไลค์กันกระจาย พร้อมกับบอกเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าใจคอไม่ดีและใจสั่นไปหมด และคอมเมนต์อย่างน่ารักว่าสวยมากค่ะ ใจคอไม่ดีเลยแม่จ้า รบกวนเอาผมออกหน่อยได้ไหมคะ ฮ่าฮ่าฮ่าใจคอไม่ดีเลยค่ะ พี่อ้ำคือสวยที่สุด คือดีที่สุด แม่ก็สวยฟาดทุกลุคค่ะ เกินไปมาก เกินต้านค่ะ โอ้ยใจละลายแล้วเป็นต้น ขอขอบคุณภาพอ้ำ underscore พัชราภา ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ